ผมอยากซ่อมให้มันแล้ว นะครับก็มีสร้างผมมาติดต่อ แล้วก็ผมก็เลยว่า ถ้าที่ซ่อม ก็ต้องถามที่บ้าน ถามกรรมการว่ามีเงินพอสิซ่อมบ่ นะครับซึ่งก็พอเฮ็ดเพราะว่าหลังนั้นมันถ้าเอาไว้ดนมันก็สิเสียหายหลาย นะครับหลังหน่อยหลังคามันหัว
ลูกศาลา
หลังทุกเวทีนั่น นะครับถ้าพี่น้อง เห็นสมควรจะให้ซ่อม ผมก็สิ ถามกรรมการว่ามีเงินวัดพอสิได้ซ่อมแซมบ่แล้วก็ให้เพิ่นมาประเมิน ว่าราคามันหลายส่ำใด ผมก็สิขอมติพี่น้องว่าสิซ่อมถ้าบ่ซ่อมก็อยู่จังซั่นล่ะก็สิหัวก็สิไหล น้ำล้นลงมา ลงมาข้างล่างบ่แล้วจักเทื่อ มันหัวนะครับมันหัว หลังคานั่นล่ะ
หลังคาศาลาน้ำมันเลย
แม่นนะครับ
ขี่ลงมาอัดตรงนั้น
ก็สิซ่อมแซมให้มันดีขึ้นนะครับวัดบ้านเฮาก็ บ่มี อันใดแล้วนะครับที่พอได้ซ่อมแซมพอมีเงินมีคำบ้านเฮาก็ทำบุญกันอยู่ตลอด ฉะนั้นผมสิขอมติพี่น้องสิซ่อมหรือบ่ซ่อมหรือให้เสนอก่อนบ่ ซ่อมบ่ ถ้าซ่อม ถ้าซ่อมพี่น้องยกมือ โอเคครับ ถือว่า เป็นมติที่ประชุมนะครับว่าซ่อมศาลา ผมก็สิได้ เอิ้นสร้างหลายๆสร้างล่ะมาประมูลใส่กัน บ่เสร็จมันก็บ่แล้วนะครับมันก็สิเสียหายหลาย นะครับ
แล้วก็ต้นไม้นะ กำแพงวัดกำแพงมัน แต่เอาว่า
นะเดี๋ยว บ้านเฮาในวัดกำแพงก็มีต้นไม้เกิดขึ้นหลายหลายต้นเบียดกำแพงเสียหาย ก็คงสิ ตัดเนาะให้คนมาประมูลเอาเงินเข้าวัดให้เพิ่นเอาไปขาย ต้นไม้ เนาะถ้าสิเอาหมู่เฮาไปตัดมันก็สิยากลำบาก
แม่น
ทางเว้นออกทางทิศเหนือก็มีตัดเราไปขายเลยครับเพราะว่าสมุนี้ เอาออกเพื่อถ้าเสียหายปุ๊บมันก็สิกำแพงเฮาก็สิได้เฮ็ดใหม่
แม่น
บางทีมันบ่ได้เฮ็ดยากเด้ผมบ่ได้เฮ็ดง่ายๆเด้นะครับ อีกเรื่องงานวัดบ้านเฮา วันที่22เลี้ยงพระเพลเด้อบ่มีทำสังฆกรรม22พี่น้องอยากถวายน้ำคนละแพ็ค2แพ็คเป็นเจ้าภาพโรงทานถวายน้ำปานะถวายข้าวสารนะจตุปัจจัยนะครับต่างๆแจ้งความประสงค์แจ้งความจำนงได้ผมก็สิประกาศให้พี่ให้น้องได้ทราบนะครับเพจออกไปซอยกันนะครับปีนี้พระบ่เกิน60ลูกนะครับที่มาฉันเพลปีนี้เพิ่นบ่ได้ทำสังฆกรรมเพราะเป็นจมูกดีคือกันนั่นละนะครับได้ตำบลหนองบัวทองเฮาก็ได้2วัดแล้ววังศิลที่ผ่านมาวัดจำปาเล็กมือฝนตกนั่นมือก้อนนั่นโอ้ตกแห้งพี่น้องก็ไปบ่ท่านบ้านเฮาก็ไปบ่ท่านอยู่หลายคนนะครับ
ตกแน่พอด้วย
มือขึ้น8 ค่ำมือแห้ง8 ค่ำขึ้น8 ค่ำเดือน10เนาะนะครับวันที่22ทางบ้านหน่อยสำโรงเด้อรวมกันเก็บเงินแล้วก็
ขอบริจาคเด้อผู้ใดที่บริจาคมีบริจาคมะเขือเทศ
อ๋อตำบักฮงเดี๋ยวที่ประกาศไกลมือก่อน <laughs>
โดนเยอะเหรอ
เดี๋ยวจะประกาศก็สิมีโรงครัวเฮาอยู่ดอกไปตำบักฮงนะครับคือมีของอยากของกินไปร่วมกันเฮ็ดอยู่พุ่นก็ได้นะครับไปลงท่านอยู่หันนะครับไกลมือผมก็จะประกาศนะครับพี่น้องและซื้อพี่น้องที่ร่วมกันบริจาคคือเฮาสิเก็บเป็นคุ้มเพื่อสิเฮ็ดเป็นส่วนโตก็ได้นะครับก็สิขอบริจาคกับสจ.น้ำแน่กับทีมงานน้ำเดี๋ยวผมเขียนหนังสือออกไปขอบริจาคน้ำจากสจ.ทั้งสองเขตสจ.มาใหม่เพิ่นมาเพิ่นออกพื้นที่ดีอยู่สจ.คมกิจสจ.เพียงเดือนนะครับไปวัดใดผมเห็นอยู่ตลอดนะครับทางอำเภอแจ้งโอเรื่องนายกบ่แม่นตำบลเฮาตำบลเบิดนายกเสียชีวิตอุบัติเหตุเลือกตั้งใหม่บัดทีนี้เรื่องอีกเรื่องนึงเรื่องบุญบั้งไฟทางจังหวัด